วันนี้พี่องุ่นมาแชร์ประสบการณ์การได้เป็น Star Seller นะคะทำยังไงให้ได้เป็น Star Seller 1 กันยา 2564 นะคะ ปีนี้เดือนนี้ เป็นเดือนแรกนะคะที่ Etsy เขา เหมือนเชิญชวน เป็นเหมือนลักษณะให้รางวัลกับร้านค้าที่ บริการดีนะคะ ขนส่งไว แล้วก็ การได้รีวิวที่ดีนะคะ เขาก็จะให้เป็น Star Seller นะคะ การที่จะได้เป็น Star Seller เนี่ย ต้องทำยังไงถึงจะได้เป็นมั่งนะคะ หลักเกณฑ์เขาก็คือ มี 3 ส่วนด้วยกันนะคะ อย่างแรกคือตอบลูกค้า ภายใน 24 ชั่วโมงอะค่ะ ตอบทุกข้อความของลูกค้านะคะ ก็คือต่อให้ลูกค้าส่งหัวใจมา เราก็ต้องส่งหัวใจกลับ คืออย่างเมื่อก่อนเนี่ยพี่หมุนก็ปล่อยผ่านใช่ไหมคะ คือทุกคนคิดว่าก็น่าจะเป็นแหละ แบบลูกค้าขอบคุณส่งรูปหัวใจมา เราก็โอเค เราก็ขอบคุณไปแล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้มันไม่รู้จะจบตรงไหนไง เราก็ต้องพอมี Star Seller ใช่ไหมคะ เราก็ต้องส่งหัวใจกลับไป พร้อมรูปภาพกับ คำขอบคุณเข้าไปนะคะ ซึ่งอันเนี้ยคือการตอบกลับ ต้องตอบกลับเป็นคนสุดท้ายนะคะของเรา คะแนน100คะแนนจะได้ มาตรฐานเขาที่จะเป็น Star Seller ได้คือ 95 คะแนนนะคะ 95% ซึ่ง แม้แต่ในเคสนะคะ ในเคสเราก็ต้องเข้าไปตอบนะคะ อย่างเช่นสมมติตอนนี้พี่องุ่นมีเคสเนาะ ลูกค้าเปิดเคสมาขอคืนเงิน เพราะว่าเขาได้ชุดเราไปแล้ว ใส่เรียบร้อยแล้ว ส่งรีวิวมาแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่า เกิดจากคำแนะนำของเราที่ซักแล้วพัง เพราะว่าเป็นความผิดเราไปบอกเขาว่าให้ซักแห้ง เขาก็ส่งซักแห้งแล้วพัง เขาก็เลยมาขอ refund ขอคืนเงิน แล้วสุดท้าย ในข้อความอันนั้นนะคะ พี่องุ่นก็ไม่ได้ไปตอบอะค่ะ คือตอบไปหมดแล้วไง พอไม่ตอบเราก็โดนหักคะแนนนะคะ คือ ในเคสเราก็ต้องเข้าไปตอบนะคะ เนาะ โอเคนะ คะแนนส่วนที่2คือการขนส่ง การขนส่งเราก็ต้องมี tracking number ใส่ใน Etsy ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ระยะเวลาที่เรากำหนดอะเท่าไหร่ สมมติ 1 อาทิตย์ก็ต้องให้ถึงมือลูกค้าภายใน 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์หรือ 3 อาทิตย์ก็ต้องตรงตามเวลานะคะ ถึงจะได้100คะแนนเต็มเนาะ ส่วนที่ 3 คือคะแนนจากการรีวิวนะคะ รีวิวถ้าได้ 5 ดาวเราก็จะได้เป็น Star Seller เนาะ ซึ่งมาตรฐานทุกอย่างทั้ง 3 อย่าง ทั้งรีวิว ทั้งการขนส่ง และการตอบกลับเนี่ย ทั้ง 3 ส่วนเนี่ย คะแนนเขาจะเป็น100คะแนนเต็มใช่ไหมคะ อย่างต่ำต้องได้ 95 คะแนนนะคะ ซึ่งของพี่องุ่นอะเดือนนี้ก็เป็นเดือนแรกที่ได้เป็น Star Seller เนาะ ก็ได้คะแนนขนส่ง 100% การตอบกลับ 99% ส่วน ดาวนะคะ การรีวิวได้ 95% ก็เกิดจากลูกค้าที่เปิดเคสกันเนี่ยเขามาให้ 1 ดาว ซึ่งพอได้ 1 ดาวคะแนนเราก็ลดฮวบเลยนะคะ โอเค แต่ว่าก็ไม่เป็นไรพี่องุ่นก็ได้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งพอไปดูหน้าร้านเราอะค่ะ ในฐานะผู้ซื้อมันก็จะมีรูปดาว แปะอยู่ที่ร้านเรานะคะ บอกว่าเราเป็น Star Seller นะ แล้วอันนี้คือเคล็ดลับทั้งหมดที่พี่องุ่นบอกมาเนาะก็คือ ก็ต้องรีบอย่างการขนส่งก็ต้องส่งให้ตรงเวลานะคะ ส่งให้รวดเร็ว ซึ่ง ตอนนี้ทุกคนก็มีปัญหาเนาะส่งกับ บางที่อย่างเงี้ยก็ระยะเวลาก็นานก็ไม่มีโอกาสเป็น แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพอพ้นโควิดไปเราก็ สามารถปรับปรุงได้นะคะ โอเคนะ อยากรับฟังคลิปความรู้ดีๆ อย่างนี้นะคะ ในการทำแบรนด์เสื้อผ้าของพี่องุ่นนะคะ แบรนด์ SG Star ไปขายที่อเมริกา ซึ่งตอนนี้พี่องุ่นก็ เป็นช่วงพีคกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา4 เดือนนี้เป็นเดือนพีคของพี่องุ่นนะคะ คือเป็นช่วงคนแต่งตัวมีอีเวนต์มีจัดงานแต่งงานมีช่วง คริสต์มาส ก็ช่วงปลายปีเนาะช่วงปีใหม่ทุกคนก็สังสรรค์เฮฮามีความสุขนะคะ ก็เป็นช่วงของพี่องุ่นที่ก็ขายดีเนาะขอบคุณที่ติดตามนะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ